เราสามารถทำบ้านเช่าได้ตั้งแต่วันที่เรายังไม่ต้องมี เงินทุนเงินก้อนอะไรมากมายนะ ไม่ใช่ว่าจะอยากจะเก็บเงินออมสำหรับอนาคต สิบสอง ล้าน แต่ว่าในวันนี้อยากทำบ้านเช่าโอเค เอาเงินสัก สาม ล้านแล้วกันไปซื้อบ้านเช่าหลังหนึ่งไม่ต้องนะ เราสามารถใช้เครดิตจากการที่เราทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยหรือรายได้ทางไหนที่เรากำลังมีตอนนี้ที่เขาสามารถ tracking ได้อะที่มันเป็นรายได้ที่มันมีการหาที่มาที่ไปได้อะ เราสามารถใช้ตรงนี้แหละเป็นเครดิตให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถไปใช้เงินจากธนาคาร ในการลงทุนทำบ้านเช่าได้ ตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ แต่เราจะต้องมีความรู้นะ กว่าที่ครูจะมีบ้านเช่าหกหลัง ครูศึกษาเรื่องของการลงทุนอสังหามาก่อน แล้วก็ศึกษาเรื่องของการเงินการลงทุนมาก่อน ยิ่งการที่เรามี passive income นะ มีรายได้แบบที่เราไม่ต้องทำงานเนี่ย มันจะช่วยให้สอดคล้องกับเป้าหมายการวางแผนเกษียณ แล้วทำให้เราอะสามารถที่จะเกษียณเร็ว เกษียณรวยได้ค่ะ